สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาเยี่ยมที่บ้านช่องแมวนะครับ
ทุ่งนาบอกนะ
ทุ่งนาป่าเขาเลยครับลมดีมากเลยตอนนี้เนี่ย ดูอากาศลมดีมากเลยนี่มาอยู่ทุ่งนาของแท้เลยนะครับ
อืม
ทุ่งนาของแท้
วันใจมันก็นี่แล้ว
อืม
คนเชื่อมั่นในตัวเจ้าของเราเองนี่แหละ
ก็ลองดู มันจะไป
เดี๋ยวก็มาเนี่ย
เดี๋ยวก็มาทางนี้ ขายความฝัน คนขายฝัน <laughs> คนช่างฝันขายฝันเลย ขายฝันไปวันๆเนี่ยมันฝันมันก็ไม่แน่นอนหรอกเนาะ
อืมอาจจะ
มันอาจจะได้ก็ได้มันอาจจะไม่ได้ก็ได้อืมมันมัน
อาจจะเป็นจริงก็ได้ใช่ไหม
ยังไม่มีอะไรแน่นอนสำหรับการขายฝัน นะให้ชมบรรยากาศเลยนะครับ
เอามอไซค์อะไรมาเนาะ พอดีทั้งกัน คนก็ทำเขาเก็บวันวันเนื้อมันอยู่นั่นเอง
ครับขอบคุณ เป็นถิ่นย่างได้บวชพระย่างเนี่ย
นะ
ได้บวชพระย่าง หรือยังบวชเน้นแค่นั้น
เออวันนี้
เออบวชเน้นก็ก็ยังชั่ว
ได้ วันนายกวันไหน
เออได้บวชพระอยู่เนาะอ่า
วันออกภาษา
เอาขอบคุณจำลองเด้อ
เออ
พามาดูนานี่นี่
โอ้ย
ใครมา
ให้มาก็มาไม่ถูก
ใครอะไรมาก็มา
เออถูก
มามาบ่อย
ไปมาบ่อยไหนตรงไหนอันไหนอันนี้นี่ วิ่งนี่แล้วนี่
เดี๋ยวเออมีอะไร
อ๋อ
เดี๋ยวนี่
สุดสุดวิ่งนุ่นนี่
นี่แหละ
สุดแค่ขอบเลย
เดี๋ยวนี่แหละนี่
เดี๋ยวนี่แหละ
เออ
วิ่งเดี๋ยวนี่สี่ไร่นะครับสี่ไร่อืม
เอาเรื่องแกมาเนี่ย นี่นี่ยกให้เดือนนี่
เนี่ย
เอาบอกวง
ไปใช่เนี่ยเออ รู้ไปใช่ครับปิดนั่นนี่
เพื่อน
โอ้ยไม่ทำอะไรเป็นเนาะ
เอานั่นแหละเออเอา
ครับ อ๋อมันกว้างทางโน้นมันแคบด้านนี้นะครับมันแคบด้านนี้
วิ่งเดียวนี่เนาะ
จ้า
ที่หมู่บ้านช่องแมวนะครับเลยบ้านช่องแมวมา ลงมาก็ลงมาตรงสระนะครับเข้ามาตรงสระ
เอ อที่แหละลูกหลานที่ลูกรักโอ้ย
เข้ามาตรงสระ
ไอ้มามาไม่รู้หรอก
ครับแกก็มาตรงนี้แก
เอ้า มันแม่นแกมาได้ก็คนนี้นะ
อืม
มอไซค์มาหา
แกไม่สบายมาก ขายายแหลมมาอยู่โอ้ย
มันเตี้ยเดี๋ยวชนขอบไปหน่อยนึงเหมือนกันนะเมื่อกี้นี่
เอาไม่เป็นไร
ต้องค่อยๆหยอดมามันเตี้ย
ไปไปตอนไปไปทางนี้ได้นี่
ไปทางไหน
นี่ตามถนนนี่ไป
นี่เลี้ยว เลี้ยวขวา
ไปไปถึงสามแยกก็เลี้ยว
อ๋อ
เลี้ยวขวาแล้วเขาเขา
ซ้ายเข้าบ้านเลย
อ๋อเลาะถนนนี่ไปเลยนี่เราไม่ต้องไปทางเก่าเนาะ
โอ้ นี่ต้องไปทางเก่ามันยากรถเกียร์
อ๋อ
ไปนี่ไปนี่แล้วเลี้ยวซ้าย
เอา
แล้วไปออกตรงไหนเวลาไปออก
ออกถนนนู่นเลยออกซอยแรกบ้านตรงแมว
เอา ใจเลย
อ๋อซอยแรกบ้านชมแมวโอเคโอเค
ตรงน้ำบานอีกแก้วนี่
เออหน้าบ้านนี่แก้ว
มันจะง่ายนั่นแหละ
เออน้ำบานอีกแก้วเลยเนาะ
เออออกด้านนี้เลยตอนกลับออกด้านนี้เลย
เออเข้าใจ เออเข้าใจ
โอเคเยี่ยมมากอย่างนั้น รถมันไม่ใช่รถลุย
เราเดินไปดู
เอาฉันก็ไม่รู้กันแล้ว
ไอ้ไอ้เหี่ยวมันน่าจะมา
แกทำไมมา
ไปเขาบ้านเลย
ข้าพายายแหล
ออกไปเนี่ย
ทะลุเป็นแรก
มมากไม่รู้เรื่องเลยเลย เนาะ โอ้ย นี่แหละปีใหญ่แกมานี่โอ้ยทางกันโอ้ยเนาะไม่รู้เรื่อง
นี่
โอ้ยตั้งแต่เกิดมาเคย
ถ่ายหน่อย
ต้องงานก็ต้องงาน ไม่ได้ไม่ได้ แกไม่มาเนี่ยโอ้ย
เอาขายยูคาครับเนี่ย ต้องตัดออกเนาะยูคาเนาะ ตัดยูคาออกจะได้ทำนามันจะได้ได้ผลนะ
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวปีนี้จัดการเลยจะได้ลงนาแล้วครับนี่เป็นชาวไร่ชาวนาหน่อย นี่แหละ
จัดการก็จะ
อืมเนี่ยยูคาหลายต้นเลยครับ ใครต้องการยูคาก็มา จัดให้ราคากันเอง นี่แหละครับทุ่งนาป่าเขาโอ้โหลมเย็นมากเลยครับ น่าอิจฉานะครับน่าอิจฉา ลมเย็นจริงๆอากาศตอนนี้นะถ้าได้มาสัมผัส จริงๆแล้วสุดยอด
ถามด้วยมันเข้าใจด้วยไม่ เออเนี่ยเพราะลุงแกผูกไปนี่
ผู้ช่วยจัน